ธรรมะสอนใจ อี พี เจ็ด อี พี เจ็ด รวบรวมคำธรรมะสอนใจช่วยดึงสติ เบาสบาย ผ่อนคลายความเครียด ในเวลาที่เรารู้สึกท้อใจ หรือมีความทุกข์ในใจ หาทางออกในชีวิต หรือแก้ปัญหาชีวิตไม่ได้นั้น นอกจากการฟังธรรมะคลายเครียดแล้ว ยังมีคำคมธรรมะสอนใจ คลายเครียดดีๆ ให้เราได้หยิบนำมาใช้เพื่อเตือนใจ เตือนสติตัวเอง ให้ผ่านพ้นความทุกข์ต่างๆ ที่กำลังเผชิญอยู่ไปได้ ใครที่อยากได้ข้อคิด แรงบันดาลใจ หรือแม้แต่นำไปเป็นแคปชั่นคำคม วันนี้มี สิบห้า คำคม ธรรมะสอนใจ ปล่อยใจให้เบาสบายคลายความเครียด ถ้าเราปล่อยวางเล็กน้อย เราก็จะมีความสงบเล็กน้อย ถ้าเราปล่อยวางมาก เราก็จะมีความสงบมาก ถ้าเราปล่อยวางได้หมด ทุกอย่างก็จะสมบูรณ์ คติธรรมโดยหลวงพ่อชา สุภัทโท ธรรมดาของชีวิต มีแล้วก็กลับไม่มีได้ โลกสลับกันไปมา เหมือนมืดแล้วสว่าง อย่าเสียใจหรือดีใจกับสิ่งใดให้มากนัก คติธรรมโดยหลวงปู่จันทร์ศรี คนที่มีดวงตาเห็นธรรมแล้ว จะไม่วุ่นวายกับอะไรทั้งสิ้น อะไรจะมีก็มีไป อะไรจะสูญก็สูญไป แต่ใจจะไม่ไปดีอกดีใจ เสียอกเสียใจกับการมาและการไปของสิ่งต่างๆ คติธรรมโดยพระอาจารย์สุชาติอภิชาโต อย่าไปบ้ากับชีวิตให้มาก เพราะมันเป็นสิ่งสมมุติ เพราะชีวิตมันไม่มีจริง มันเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ จงทำหน้าที่ให้ดี โดยไม่มีความทุกข์ ให้สงบเย็นและเป็นประโยชน์ เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง เราต้องคืนกลับสู่ธรรมชาติดังเดิม แม้แต่ร่างกายที่เราเฝ้าดูแลก็ตาม คติธรรมโดยพุทธทาสภิกขุ ใครจะรู้สึกกับคุณอย่างไร ก็อย่าไปใส่ใจมากนัก ถ้าหากคุณเอาความสุขของคุณไปผูกติดกับสายตาของคนอื่น คุณจะหาความสุขได้ยาก คติธรรมโดยพระไพศาลวิสาโล หากเรารู้สึกว่าเรากำลังประสบวิบากกรรม เราต้องทำดีสู้กรรม สู้ให้ดีที่สุด สู้ให้สุดชีวิต อย่าท้อถอย เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง คติธรรมโดยหลวงปู่โตพรหมรังสี โลกมนุษย์นี้อยู่เพื่อสร้างความดี มิใช่เพื่อกอบโกย จนลืมบุญกุศล คติธรรมโดยหลวงปู่ทวด ไม่มีอะไรที่เราสะสมแล้วไม่เป็นภาระ ยกเว้นความดี คติธรรมโดยสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก กรรมคือการกระทำ การแก้กรรมคือการแก้ไขพฤติกรรม เคยทำชั่วก็หยุดซะ ทำดีอยู่แล้วก็ทำให้ดียิ่งขึ้น คติธรรมหลวงปู่จำปา เราสร้างไว้อย่างไรก็จะได้รับผลอย่างนั้น ถ้าทำบาปความชั่วทำให้เกิดทุกข์ เราก็จะได้รับผลของกรรมนั้น ถ้าความดีทำให้เกิดสุข เราก็จะได้ความดีตอบสนองในทางที่ดี คติธรรมโดยพระอาจารย์เปลี่ยน ปัญญาปฏิโป การสวดมนต์ทำความดี ก็อย่าได้ใจร้อนอย่าโลภ ทำไปเรื่อยๆ ถึงคราบุญกุศลที่ทำไว้ ก็จะจัดสรรให้ร่ำรวยเป็นสุขเอง โดยไม่ต้องอ้อนวอนขอให้เหนื่อย คติธรรมโดยหลวงพ่อปาน โสนันโท หมั่นสวดมนต์ภาวนาและทำความดีไว้ ภยันอันตรายต่างๆ อย่างน้อยจะไม่เกิดขึ้นกับเรา คติธรรมโดยหลวงตาม้า วัดถ้ำเมืองนะ จำไว้พุทโธธัมโมสังโฆ ทำอะไรก็พุทโธ กลัวก็พุทโธ ใจไม่ดีก็พุทโธ ขี้เกียจก็พุทโธ คติธรรมโดยพระอาจารย์ฟั่น อาจารโร ถ้าเราเคยให้ทาน ทานนั้นก็จะกลับมาหาเรา ถ้าเรารักษาศีลเมื่อมีภัย ศีลนั้นจะมาคุ้มครองเรา เมื่อเรามีภาวนา มีปัญญา เมื่อเจอทางตัน อุปสรรค เราก็จะหาทางออกได้ คติธรรมโดยสมเด็จโต พรหมรังสี แม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นการให้ทาน แม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นการรักษาศีล แม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นการภาวนา ก็ล้วนแต่เป็นแนวทางที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ด้วยประการทั้งปวง คติธรรมโดยหลวงพ่อวิริยัง สิรินทโร ในชีวิตของคนเรายากที่จะหลีกเลี่ยงความเครียดหรือสิ่งต่างๆที่มากระทบจิตใจ เพราะเราอยู่ร่วมกันในสังคม ย่อมต้องเจอผู้คนมากมาย และอาจทำให้เกิดการกระทบกระทั่งจิตใจกันได้ รวมถึงอุปสรรคต่างๆในการดำรงชีวิต แต่การที่เราจะมีความสุขและพ้นทุกข์ได้นั้น นอกไปจากคำคมธรรมะสอนใจที่จะเอามาไว้เตือนสติเตือนใจเราได้นั้น การเริ่มปฏิบัติสิ่งดีๆ ก็จะนำเรื่องดีๆเข้ามาสู่ตัวเราเช่นกัน พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ